อันนี้คือเครื่องที่เตรียมห่อข้าวสากเนาะทุกคนไผมีอิหยังก็ใส่ก็แล้วแต่เนาะผู้อยากให้อยากใส่หยังให้ก็ให้ ก็สิมีอาหารการกินก็สิมีกบมีปิ้งปลาปิ้งชิ้นเนาะมีลูกชิ้นแล้วก็ดักแด้อันนี้ของเฮือนสวรรค์เนาะ แล้วก็มีหมากองุ่นข้าวหนมหมากกล้วย หมากไม้ แล้วก็มีคำหมากคำพูพี่น้องบักเขียบักถั่วหมากแตงเนาะ สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่คูสู่คนสบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮาขึ้นเฮาก็ขึ้นมาแต่ใส่บาตรเฮาก็มาแต่วัดแล้วก็ ฟ้าสิมาเตรียมห่อข้าวสากถ่าอีแม่เนาะเพราะว่าอีแม่น่ะยังถ่าเอาผ้าขาวยังกินข้าวอยู่เนาะ ลูกขึ้นมาแล้วก็ข้างหวดข้าวแล้วก็ สิยายแนวอยู่แนวกินนะใส่ใบตองพี่น้องหรือว่าสิมาเฮ็ดห่อข้าวสากนะถ่าแม่เนาะ เพราะว่าถ้าเฮาถ่าให้อีแม่ขึ้นมาน่ะ มันสิบ่ทัน เพื่อเราสิขึ้นมาอีก อย่าย้ายทางนั้นก็ได้ แล้วก็เอาแนวกินใส่แล้วเราสิตัดบักข้าวโพดเนาะ เฮ็ดสิบเอ็ดห่อ ตัด วาง มื้อนี้มันเป็นมื้อห่อข้าวสากเนาะทุกคนบ้านสวรรค์นี่ก็เฮ็ดเบิดบ้านเฮ็ดเบิดประเทศลาวนี่แหละ มีสิบอันบ่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอ้า บัดอันนั้นคือใส่สิบเอ็ดวะ ใหญ่ไปลูก
สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
สิบก็ใส่สิบ ห่อข้าวสากทำเป็นศีสวะข้าว เอาอันนี้ใส่ก่อนก็ได้ ยายใส่อย่างเดียว เดี๋ยวเอาขนม ยกไปจานก็ได้ โอ้เจ็บเอว มันต้องแบบคันมีลูกซอยขึ้นมาเฮ็ดอันนี้มันก็ทันอยู่เนาะ คันเฮาสิถาขึ้นมาเฮ็ดบาดเดียวโลดบ่ทัน ปีละสองเทื่อเนาะ เอาเอามาตั้งสิจาน เขาเจ้ามีขายเด้พี่น้องผู้ใดบ่อยากเฮ็ดเองแบบนี้ก็ซื้อเอาก็ได้เนาะ ซุมื้อนี้อิหยังก็เป็นเงินเบิดเขาเฮ็ดขายมีให้เบิด อ๋อแล้วจะหากล้วยคือบ่ใหญ่กว่า เดี๋ยวปีนี้สิพาเมือเบิ่งเขาเจ้าญาติข้าวสากอยู่วัดเนาะทุกคน อยู่วัดบ้านในบ้านเกิดสวรรค์ บ่มีหมากกระโปง เลาะกลับอยู่ ทางที่ยังบ่ได้หยัง มัก นะครับผม มาเขียบในโลกออกบ่นี่
อืมไม่ใช่รู้จัก
น่าก็เลยจังอันวะ คู่ละ
สอง เออ
เอาใส่เรื่องมากินกันได้เลย ถั่วดิน เครื่องมันสดไปแล้ว ของคาวของหวานได้มีเบิดเนาะทุกคน สมด้วยซะ บ่มีมะขามเนาะ บ่มีบ่ใส่ มาแล้วแต่วัดพุ
สวัสดีพี่น้องสวยเด้อ
หากันแล้วพี่น้อง
เมื่อบัดสวย
เป็นอะไรก็เมื่อยอีกเลยเนี่ย
โอ้ยขากระสูง อืม
เราใส่เครื่องครบเบิดแล้วแล้วก็ขัดเนาะ
อืม
เอาไม้ขัดไว้
แล้วก็อันนั้นลงถุงยาง เพราะว่าคันหิ้วก็มันไกลมันสิบ่ฮอด
บางคนก็สิเฮ็ดเป็นแบบกระทงนะเนาะทุกคนเป็นสี่เหลี่ยมนะก็ได้
เออ อันนี้มันบ่ได้เฮ็ดไว้
ก็แล้วแต่เนาะ
บางคนก็ใส่ถุงยางตัวมันง่าย ปอนลงปอนลงปอนลง
นี่ เตรียมเด้อผู้ใดสิมารับ
เดี๋ยวถุงยางในหัวคันไดนะแซง มาแล้วก็สอดลงสอดลง ทางไผทางมันมีชื่อเบิด
สิให้ผู้ใดก็เขียนชื่อไว้เนาะพี่น้อง
จังบ่ญาติกัน
สิให้แบบเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าสัมภเวสีผีบ่มีญาติจั่งซี้เนาะ ก็เขียนชื่อใส่ คัดแล้วก็เอาไปแจกยายอยู่วัดเนาะพี่น้องบัดนี้ ไปแจกก่อนยะพ่อสั่นข้าวบ่แม่
อันนั้นเด้เพิ่นถวายแล้วแล้วก็ไปแจกบัดเพิ่นก็ไปแล้วเพิ่นก็ซันเขาบัด
เด็กน้อยหลายบ่อยู่บ้าน ปีนี้อำมาลาเราไปเกิดบ่จัก เราว่าเราเป็นผีมาสามปีแล้ว ปีนี้สงสัยสิบ่เห็นญาติข้าวสากเลยแหละเราสิไปเกิดแล้วว่ะ
อย่าเป็นเปรตแล้วบ่
เพิ่นย่าเป็ดแล้ว มื้อเช้านี่ปลุกไปใส่บาตรจักลูกหรือบ่แหละ
ไปแต่มา
เพิ่นแชตมาว่าไปปลุกกูได้เด้อกูก็สิไปใส่บาตรมื้ออื่นเพิ่นว่า อุ้ยข้าวตกออก มันมีสองวัดเนาะความจริงแล้วนะนาสวรรค์น่ะอยู่วัดบ้านหัวค่ำก็คือบ้านอำมาลา แต่ว่าเฮาน่ะพากันเมื่อใส่บาตรอยู่บ้านในเพราะว่าอยากเมื่อใส่อยู่พุ่นหั้นน่ะพี่น้องเนาะ ก็เกิดอยู่พุ่นใหญ่อยู่พุ่น
เฮ็ดหยังเนาะบัดน้อยที่ดาที่อีก
มื้อเช้านี่ก็เมื่อแล้วก็ห่อข้าวสากตอนเพลก็คือเมื่อส่งอยู่บ้านนาห้อยปังเนาะอยู่วัดคือกัน
โอ้ยถวายตายนางก็อยู่พุ่น
กีตาอีนายก็อยู่พุ่นอีแม่ว่าเพราะว่าธาตุแม่เฒ่าใหญ่น่ะก็อยู่ อยู่ในวัดอยู่ในบ้านพุ่นเดะ
จักแม่ว่าได้สิเอาหยังมาใส่
ก็อยากมาเฮ็ดอยู่พุ่นเนาะ
อืมก็ลูกศิษย์ยังอีกเนาะถิ่มคอยเนาะบ่ได้ค้างจะช่วยเนาะ
เอาตัวอันนั้นได้แม่มาลวกเอาตัวเป็นลูกนั่น
บ่แล้วมันแข็ง
มันโดดละเด่น
เป็นแมวออกมาแล้วก็แข็งบ่ได้ซีมได้ใส่ถั่วไปว่า
เอาตัวเป็นลูกนะก็ได้เดี๋ยวเราสิลวกให้เจ้าดาดสิ้นให้มันแล้วก่อน แล้วค้างน้ำไว้
มันแข็งเอาเป็น โอ้ยจะจะเฮ็ดอีหยังบัดนี้
อีแม่น่ะมีแต่ขึ้นมาเฮ็ดอันแนวกิน ใส่ผ้าเพนแล้วก็แล้วเพราะว่าอันนี้ก็คือเตรียมให้แล้วเบิดแล้วเนาะ ก็ไว้เนี่ยใครแม่นผู้เดียวขึ้นมายังสิมางมเฮ็ด ห่อข้าวอีกสิไปเฮ็ดแนวกินอีก
เขาสิไป
คือสิบ่ทัน
มีใช้ถั่วบ่วงแม่พักเอาแม่
โอเคจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาพอกันอยู่วัด อี พี หน้ากันแล้วกันเนาะมาฮอดนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อเนาะ เมื่อแล้วสบายดีพอกันคลิปหน้า